สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ผมได้เป็น พระลีลา นะครับพระลีลามาองค์หนึ่ง พระลีลานี่ ดีนะฮะนะครับ พุทธคุณนี่ถือว่า เด่นทางด้านเมตตา มหานิยมก้าวเดินไปข้างหน้า นะครับก้าวเดินไปข้างหน้าลีลาองค์นี้นี่ ผมตีลงทางพ่อกวย นะครับผมตีลงทางหลวงพ่อกวย นะฮะ ก็ หลวงพ่อกวยท่านสร้างพระก็หลายพิมพ์ นะครับหลายพิมพ์หลายเนื้อ นะครับ บางอย่างที่เราดูแล้วไม่ใช่พระกุเนี่ยเป็นพระเกจิเนี่ยส่วนใหญ่ก็ตีลงทางพ่อกวยได้ นะครับส่วนใหญ่ก็ตีลงทางพ่อกวยได้อย่างองค์นี้ผมดูแล้วก็ เป็นพระเกจิสร้างนะครับไม่ใช่พระกุเราก็ตีผมก็ตีส่วนตัวก็ตีลงทางหลวงพ่อกวย นะครับบางทีก็ การแยกพระอะไรยังไงก็ผมก็ว่ามันก็อยู่ที่ เราดูแล้วว่าใช่หรือเปล่าด้วยนะครับ ประสบการณ์ในการเห็นของอะไรพวกนี้ นะครับนะฮะอย่างองค์เนี้ยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย พระเขาได้แห้งดีนะเนี่ยนะครับเหงื่อมือโดนรูปเนี่ยเห็นไหมฮะ ผิวขึ้นมาเลย นะครับแต่พระไม่ได้ใช้ นะครับพระไม่ได้ใช้ก็ผิวอาจจะแบบเขาเรียกว่าไงนะ อาจจะยังดูไม่มันมาก นะครับแต่ภาพนี้ดูสวยนะ หลวงพ่อกวยถามว่าเล่นแพงไหมนะครับก็เล่นแพงครับแล้วแต่รุ่นนะครับแล้วแต่รุ่น พวก เห็นเขาเล่นกันพวกรูปหล่อพวกเหรียญพวกนี้ก็แพงอยู่นะ ครับแล้วแต่รุ่นหรอกฉะนั้นผมก็ถือว่าพระหลวงพ่อกวยที่สร้างเยอะก็เป็นพระทางเลือก นะครับบางทีเราอยากให้หลวงพ่อกวย นะครับก็ไม่จำเป็นต้องไม่ได้รุ่นแพงอย่างเดียวนะครับท่านมีหลายรุ่นให้เราเลือกเหมือนกัน นะครับก็เลือกดูนะครับว่าชอบแบบไหนชอบโซนยังไง นะครับโอเคนะครับ องค์นี้เป็นพระลีลานะครับหลวงพ่อกวยโฆสิตารามจังหวัดชัยนาท นะครับต้องตีลงทางนั้นนะผมตีลงทางพ่อกวย นะครับ เด่นด้านเมตตามหานิยมนะครับ ด้านเมตตามหานิยมเจริญรุ่งเรืองนะครับเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า นะครับ เนาะ ร่ำรวยเงินทองนะครับหาใช้ดูนะราคาผ้าก็ยังไม่ได้แพงอะไรมากมายละค่ะก็แล้วแต่ว่าอยู่กับมือใครด้วยเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้หลวงพ่อกวยมาถ่ายให้ชมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ